ค่ะสำหรับ SCB นะคะเรามี solution ที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการคนไทยทุกคนนะคะ เราผ่านช่วงวิกฤตมาพร้อมๆกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่หลายๆองค์กรหรือว่า SSME โดยทั่วไปเนี่ยจะต้องมาช่วยดูแล้วก็ตระหนักในเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยนะคะก็คือเรื่องของการบริหารจัดการทางการเงินนะคะเพื่อที่จะให้ธุรกิจเนี่ยอยู่รอดแล้วก็ผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะโดยหลักการโดยทั่วไปนะคะในเรื่องของการบริหารจัดการทางธุรกิจเนี่ย องค์กรหรือว่า SSME เนี่ยก็จะมีเรื่องของการทำธุรกรรมทั้งเรื่องของขารับนะคะขาจ่ายนะคะแล้วก็มีแกนกลางที่เป็นเรื่องของการบริหารจัดการทางการบัญชีนะคะ ขารับเนี่ยโดยทั่วไปผู้ประกอบการเนี่ยก็เริ่มจากพอชั่นใหญ่ๆก็จะเป็นเรื่องของการรับผ่านเงินสดนะคะถัดมาเนี่ยถ้าย้อนไปเมื่อ3ปีที่แล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยนะคะก็ตื่นตัวกับเรื่องของการเปลี่ยนจากเงินสดมาเป็นตัว QR code นะคะซึ่ง SCB เองเนี่ยเราค่อนข้างโด่งดังมากนะเนื่องจากเราบุกตลาดเรื่องของการทำ QR code ในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับกระแสตอบรับที่ดีนะคะเรามีแม่มณีแอปนะคะเรามี QR code แม่มณีซึ่งเป็นที่รู้จักในท้องตลาดนะคะถัดมาเนี่ยถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยธุรกิจก็จะมีการรับเงินผ่านบัตรเครดิตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย SME หรือ SSME เนี่ยที่เป็นแบบขนาดเล็กลงมาหน่อยเนี่ยนะคะก็จะมีการติดตั้งเครื่องนะคะเพื่อรับบัตรเครดิตนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะสมัยที่เราอยู่ในช่วงปกตินะคะก็จะมีคนจีนเข้ามาเราก็จะมีการรับผ่านตัว WeChat Alipay นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเรื่องของการรับเงินผ่านสื่อต่างๆนะผ่านช่องทางต่างๆนะที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะในส่วนขาจ่ายนะคะโดยองค์กรโดยทั่วไปเนี่ยนะคะก็จะมีค่าใช้จ่ายหลักๆอยู่2เรื่องนะคะเรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเงินเดือนพนักงานนะคะซึ่ง SCB เองเนี่ยเรามีตัว Payroll Solution นะคะที่จะช่วยตอบโจทย์นะช่วยให้บริหารจัดการเรื่องของการจ่ายเงินเดือนเนี่ยเป็นเรื่องง่ายนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยอีกก้อนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการจ่ายเงินให้กับซัพพลายเออร์นะคะหรือว่า vendor ที่เราทำธุรกิจด้วยนะคะการจ่ายเงินให้ซัพพลายเออร์เนี่ยก็เริ่มจาก basic เลยก็คือจ่ายเงินเป็นเช็คนะคะหรือว่าจ่ายเป็นก้อนใหญ่ๆเช่นบัตรเน็ตนะคะหรืออาจจะจ่ายผ่านตัว Smart Cray หรือ Direct Cray นะซึ่งพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีการดำเนินธุรกิจโดยทั่วไปนะคะคราวนี้เนี่ยตัวแกนกลางเรื่องของการที่จะใช้บัญชีเนี่ยนะเราใช้บัญชีอะไรเพื่อที่จะให้เกิดผลประโยชน์กับธุรกิจมากที่สุดนะคะโดยทั่วไปเนี่ยบริษัทหรือว่าองค์กรที่ทำธุรกิจเนี่ยก็มักจะมีการเปิดบัญชี3บัญชีบัญชีแรกเนี่ยคือบัญชีที่เป็นออมทรัพย์นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยอีกบัญชีหนึ่งเป็นบัญชีกระแสรายวันนะคะส่วนใหญ่ก็มักจะเปิดไว้เพื่อที่จะตัดเช็คนะคะส่วนอีกบัญชีหนึ่งก็จะเป็นบัญชีที่ฝากที่เป็นระยะยาวเราเรียกว่าเป็นบัญชี Fix นะคะหรือบัญชีที่ฝากประจำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการทำธุรกิจเนี่ยก็จะใช้3บัญชีนี้เป็นบัญชีหลักนะคะเปิดออมทรัพย์เอาไว้ใช้จ่ายนะค่าใช้จ่ายต่างๆในองค์กรนะคะ ถ้ามีเช็คมาตัดก็จะเอาจากออมทรัพย์เนี่ยไปใส่ไว้ที่กระแสรายวันนะคะแต่ถ้ามีเงินก้อนใหญ่ๆอยากได้ดอกเบี้ยเยอะๆนะให้งอกเงยเนี่ยก็จะไปเก็บไว้ที่ฝากประจำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย 2-3 บัญชีเนี่ยเป็นเรื่องของการจัดการที่ ทำกันมานานอาจจะไม่รู้สึกว่ามันยุ่งยากแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงหลายๆเรื่องนะคะเช่นวันหนึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอาเงินไปทิ้งที่กระแสรายวันไม่เพียงพอตัดเช็คนะคะวิ่งไปตัดออมทรัพย์แล้วไม่พอก็อาจจะเกิดปัญหาเรื่องเช็คเด้งได้นะคะวันนี้เนี่ย SCB เนี่ยเรามี solution ที่จะช่วยตอบ pain point ตรงนี้ให้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่กำลังจะย้ำเตือนกับทุกๆท่านนะคะที่เป็นผู้ประกอบการคนไทยคือ SCB เนี่ย standby กับผู้ประกอบการนะคะคือเคียงข้างผู้ประกอบการนะคะ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะพูดเรื่องนี้เนี่ยซ้ำๆกันเพราะว่าเป็นธีมที่ SCB เนี่ยใช้พูดกับธุรกิจโดยทั่วไปนะคะก็คือลดรายจ่ายเพิ่มยอดขายขยายกิจการนะคะลดรายจ่ายเราทำยังไงนะคะเนื่องจากว่าในภาวะที่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีเรื่องของการบริหารจัดการที่ค่อนข้างยุ่งยากนะคะเราต้องมาดูว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยถ้าเราหารายได้ได้ยากเนี่ยเราก็ต้องหาทางลดรายจ่ายนะคะ SCB ก็มี ตัว Manee Free Solution นะคะเดี๋ยวจะมีรายละเอียดนะคะว่า Manee Free Solution เนี่ยมันดียังไงนะคะแต่ว่าแกนหลักๆก็คือเข้ามาช่วยเรื่องลดรายจ่ายถัดมาเป็นแกนเรื่องเพิ่มยอดขายนะคะด้วยการทำธุรกิจที่มันเปลี่ยนไปนะคะในปัจจุบันเนี่ยเราเห็นธุรกิจที่ทำธุรกิจแบบออฟไลน์นะคะและออนไลน์นะคะถ้าออฟไลน์เนี่ยหมายความว่าคุณก็ต้องมีลูกค้ามาเจอหน้านะคะขายได้ในขอบเขตวงจำกัดแต่พอผ่านช่วงที่เป็นแบบวิกฤตโควิดนะทุกคนคงทราบว่ายอดออนไลน์เนี่ยโตขึ้นถึงประมาณ 35% เพราะฉะนั้นเนี่ยการเพิ่มโอกาสในการขายเนี่ยสำคัญเป็นอย่างมากนะคะพอรูปแบบในเรื่องของการเพิ่มโอกาสในการขายทางธุรกิจเพิ่มขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าธนาคารเองเนี่ยก็จะต้องมีการปรับเรื่องของการรับเงินเพื่อที่ให้สอดคล้องกับธุรกิจที่มันเปลี่ยนไปนะคะ SCB เองเนี่ยก็มีเรื่องของการรับเงินผ่านตัว QR Code แม่มณีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการซื้อขายออนไลน์นะคะที่สามารถที่จะสแกนแล้วก็จ่ายเงินให้กับ คนขายได้ทันทีนะคะสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเรื่องขยายกิจการหรือว่าเป็นเรื่องของการเพิ่มสภาพคล่องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวขยายกิจการเนี่ยวันนี้ SCB เองเนี่ยพอเราธีมเราไปเรื่องออนไลน์เนี่ยนะคะเรื่องของการขยายกิจการหรือการ เสริมสภาพคล่องในเรื่องของการให้สินเชื่อเนี่ยเราค่อนข้างที่จะมีความเป็นดิจิทัลมากขึ้นนะคะคือเรามีเรื่องของ solution ที่เป็น digital lending นะหมายความว่าเพียงแค่คุณเนี่ยใช้บัญชี SCB นะคะแล้วก็มีการรับเงินจ่ายเงินผ่าน Electronic Channel ของ SCB นะคะ พอเลย 3 เดือนไปเนี่ยนะคะสิ่งที่คุณรับเงินผ่านช่องทางต่างๆของ SCB เนี่ยมันจะถูกคำนวณเป็นวงเงินสินเชื่อนะคะแล้วก็ offer lending นะคะผ่านทาง Easy App นะคะสำหรับผู้ประกอบการรายย่อยไม่ต้องยื่นขอนะคะแต่ว่าคุณก็สามารถที่จะได้สินเชื่อตัวนี้เนี่ยผ่านทางเป็น Digital lending ได้เลยนะคะ คราวนี้เนี่ยกลับมาเรื่องของการ ลดรายจ่ายนะคะจะลงรายละเอียดให้ฟังนะคะหลายคนคงได้ยินคำว่า Manee ตัวนี้เนี่ยชื่อเต็มๆก็คือว่า Manee Free Solution นะคะ Manee Free Solution เนี่ยประกอบไปด้วย 2 เรื่องหลักนะคะเรื่องแรกเนี่ยเรามีบัญชีประเภทหนึ่งนะคะเป็นบัญชีที่เราไม่จำเป็นจะต้องแบบเปิดทั้ง 3 บัญชี แล้วก็บริหารให้ยุ่งยากนะคะเรามีบัญชีนี้เพียงแค่บัญชีเดียวนะคะเราตั้งชื่อเก๋ๆนะคะว่าเป็นบัญชีมณีมั่งคั่ง คุณเปิดแค่บัญชีเดียว เป็นบัญชีกระแสรายวันที่มีดอกเบี้ย ดอกเบี้ยเป็นยังไงคะ ดอกเบี้ยสูงถึง 1% ที่สำคัญนะคะ ทุกๆสิ้นเดือนเนี่ยนะคะเราจ่ายดอกเบี้ยให้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เข้ามาในแต่ละเดือนเนี่ยมันก็เป็นเหมือนรายรับ ถ้าคุณมีเงินก้อนใหญ่ คุณไม่จำเป็นจะต้องเอาไปฝากฟิก คุณฝากไว้ในบัญชีมณีมั่งคั่ง ถอนได้ตลอดเวลาเพียงแค่ maintain ไว้ไม่ให้ต่ำกว่า 100,000 บาท คุณก็จะได้ดอกเบี้ย 1% เสร็จแล้วเนี่ย benefit ไม่ได้หมดอยู่แค่นั้นนะคะ ถ้าใช้บัญชีมณีมั่งคั่งเนี่ยใช้คู่กับ Internet Banking ของ SCB นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Easy App นะคะ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็ใช้บัญชีมณีมั่งคั่งผูกคู่กับ Easy App นะคะ แต่ถ้าเป็นจดในนามบริษัทก็จะใช้ Easy for Jurisdiction นะก็คือเป็น ใช้บัญชีบริษัท แต่ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ เรามีอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าเป็น Business Anywhere นะคะ เมื่อเราใช้บัญชีมณีมั่งคั่งผูกคู่กับ Internet Banking 1 ใน 3 นะคะ สิ่งที่จะได้เพิ่มขึ้นมาก็คือว่าอันดับแรกเลยเนี่ยก็จะมีเรื่องของการ โอนฟรีนะคะโอนฟรีข้ามธนาคาร โอนฟรีในธนาคารนะคะหรือว่าโอนฟรีเรื่องของการจ่ายเงินให้คู่ค้านะคะ ที่สำคัญอยากจะเน้นเลยก็คือเรื่องของการฟรีค่าธรรมเนียมฝากเช็คข้ามเขตนะคะด้วยปกติเนี่ยเวลาเรามีการฝากเช็คข้ามเขตเนี่ยนะคะสมมุติเราเช็ค1ใบนะคะข้ามเขตมาฝากเข้าเนี่ย1 ล้านบาท เราจะเสียค่าธรรมเนียมประมาณ 1,000 บาท แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยคุณเปิดบัญชีนี้มั่งคั่งนะคะแล้วไปรับเช็คจากคู่ค้าข้ามเขตมาเอามาเข้าบัญชีเนี้ยคุณจะไม่มีค่าธรรมเนียมเลยนะคะอันนี้เนี่ยยิ่งตอกย้ำนะคะว่ามันคือเรื่องของการลดรายจ่ายให้นะคะและที่สำคัญเนี่ยก็สามารถที่จะได้เรื่องของ benefit เรื่องของดอกเบี้ยเงินฝากที่ดีด้วย เรายังมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะคะเรามีถุงผ้าแม่มณีนะคะแล้วก็มีตุ๊กตาแม่มณีเป็นแบบปังเก่านางกวักแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีการ maintain ยอดเงินนะคะไม่ต่ำกว่า 50,000 บาท ติดต่อกัน 3 เดือนนะคะคุณก็จะได้รับตุ๊กตาแม่มณีปังใหม่นะคะซึ่งสัญลักษณ์ก็จะยกมืออย่างนี้นะคะความหมายก็คือว่าเราจะเคียงข้างผู้ประกอบการนะคะเหมือนกับว่าให้เราสู้ด้วยกัน นอกจากนี้แล้วเนี่ยถัดมาเนี่ยก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่อยากจะนำเสนอให้กับผู้ประกอบการคนไทยนะคะก็คือเรื่องของตัว Mae Manee App นะคะตัว Mae Manee App เนี่ยจริงๆก็หลายท่านคงรู้จักคำว่าแม่มณีอยู่แล้วนะคะเดินไปใกล้ๆตัวทั้งร้านทำผมหรือว่าในตลาดโดยทั่วไปเราก็จะเห็น นางกวักของ SCB นะคะพร้อมกับตัว QR code นะคะพอวันนี้เวลาผ่านไปนะคะ SCB เองก็พัฒนาต่อเนื่องนะคะเราทำอยู่บนรูปแบบของแอปพลิเคชันนะคะหมายความว่าร้านค้าเองเนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปแม่มณีนะคะแล้วก็สามารถที่จะโชว์อยู่บนมือถือนะคะให้ลูกค้าสแกนได้เลยที่สำคัญที่อยากจะเน้นแล้วก็เป็นไฮไลท์นะคะก็คือเรื่องของ QR รับบัตรเครดิตนะคะหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าปัจจุบันเนี้ย QR code เนี่ยพอเราสแกนปุ๊บเนี่ยมันสามารถที่จะตัดบัตรเครดิตได้ด้วยนะคะซึ่ง SCB มีแล้วนะคะข้อดีของ QR รับบัตรเครดิตนะคะก็คืออันดับแรกเลยถ้าเราเป็นร้านค้าเล็กๆนะคะที่อาจจะไม่ได้รับบัตรเครดิตเยอะแยะมากมายอาจจะรู้สึกว่าการติดตั้งเครื่อง EDC เนี่ยเป็นภาระนะเป็นเรื่องยุ่งยากแต่ถ้าเรามีตัว tool มือถืออยู่แล้วนะคะวันนี้เราอยากรับบัตรเครดิต SCB มีตัวช่วยแล้วนะคะเพียงแค่คุณดาวน์โหลด Mae Manee App แล้วก็สมัครฟังก์ชัน QR รับบัตรเครดิตนะคะก็สามารถที่จะใช้ QR ตัวนี้นะคะในการรับบัตรเครดิตได้เลยที่สำคัญนะนอกจากคุณไม่ต้องยุ่งยากในการติดตั้งเครื่อง EDC เนี่ยค่าธรรมเนียมเพียงแค่ 1% ซึ่งถูกมากๆนะคะเราให้สำหรับผู้ประกอบการรายย่อยนะคะที่มียอดรับผ่านบัตรเครดิตเนี่ยปีหนึ่งไม่เกิน 700,000 บาทนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นตัวช่วยอันหนึ่งที่จะช่วยในเรื่องของการ ลดนะคะลดรายจ่ายนะคะ นอกจากนี้เนี่ยตอนนี้เรามีแคมเปญอยู่นะคะถ้าสมมติว่าคุณดาวน์โหลดแอปแม่มณีนะคะแล้วก็มียอดรับผ่าน แอปแม่มณีเนี่ย3ครั้งต่อเดือนนะคะเราก็จะมีโค้ดส่งของฟรีให้มูลค่าสูงสุด150 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากการทำธุรกิจที่ global แล้วเนี่ยทุกวันนี้เราก็ยังทำธุรกิจในเมืองไทยโดยการใช้ tool ที่ SCB มีเนี่ยช่วยทำให้ธุรกิจเนี่ยมันทำดำเนินสะดวกนะคะแล้วก็มีแคมเปญให้ด้วยนะคะธีมสุดท้ายก็คือเรื่องของการขยายกิจการนะคะบอกแล้วว่าการขยายกิจการจริงๆไม่ยุ่งยากเลยนะคะเพียงแค่คุณมีบัญชี SCB นะคะแล้วก็รับเงินผ่านบัญชีรับเงินผ่าน Mae Manee App รับเงินผ่าน EDC หรือ tool ต่างๆของ SCB นะคะสิ่งที่คุณรับมาเนี่ยมันก็จะถูกเก็บไว้เป็น transaction นะคะวันหนึ่งพอเลย3เดือนไปเนี่ยนะคะธนาคารก็จะเอาสิ่งที่คุณรับเงินมาเนี่ยไปคำนวณเพื่อที่จะ offer เป็น Digital lending โดยที่เราไม่ต้องยื่นเอกสารนะคะเพียงแค่3นาทีคุณก็ได้เงินกู้เข้าบัญชีเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้นะคะก็เลยคิดว่าเป็นสิ่งที่ SCB เนี่ย นำเสนอแล้วก็ช่วยเหลือผู้ประกอบการอย่างแท้จริงนะคะเราช่วยทั้งเรื่องของลดรายจ่ายเพิ่มยอดขายแล้วก็ขยายกิจการวิธีการขอสินเชื่อไม่ยุ่งยากนะเพียงแค่มีบัญชีแล้วก็รับเงินผ่าน SCB หรือ tool ต่างๆนะคะ SCB เนี่ยมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยให้ผู้ประกอบการเนี่ยผ่านช่วงวิกฤตไปด้วย solution ดีๆของ SCB นะคะในธีมลดรายจ่ายเพิ่มยอดขายขยายกิจการนะคะเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ